นี่ท่านผู้อำนวยการนะครับได้ ให้เกียรตินะครับ สำหรับการเริ่มต้นปักดำ
ให้เจอผู้สุขสีสุขสีสุขมีชื่อย่อแค่สองพยางค์สว ไม่ใช่สว ไม่ถูกสว ไม่ถูกสว ถูกแล้วสวสีสุขสีสุขสีสุขวิทยา เดี๋ยวหน่อยคุณเข้ามาดูที่สีสุขของเราได้อยู่ 99 หมู่ 8 บ้านสีสุขตำบลมันโพอำเภอโนนสูงจังหวัดโคราชอยากให้น้องมาร่วมสนุกมาเรียนสีสุขด้วยกันหน่อยสิ
สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม ใน พิธีเปิดกิจกรรมต้นฤดูกาลดำนาของโรงเรียนศรีสุขวิทยาซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการวีรพจน์โคกเกษมนะครับ ผู้ช่วยทิพยาธรศรีแก้วนะครับมาเป็นประธานเปิดให้ในกิจกรรมวันนี้นะครับ และเรามีนักเรียนตัวแทนนะครับในแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 นะครับสำหรับการมาร่วม เป็นเกียรติปักดำ นะครับข้าว ที่เราใช้ในกิจกรรมนี้เป็นข้าวกข15ครับข้าวเจ้ากข15ซึ่งมีระยะเวลาปักดำ90 วันนะครับในการจะออก ผลผลิต ครับ ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ นะครับพัฒนาทักษะพื้นฐานของการทำอยู่ทำกินให้เรียนสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ก็เป็นนโยบายหลักของโรงเรียนศรีสุขวิทยาในการจะฝึกนักเรียนให้มีทักษะประสบการณ์
อีกอันหนึ่งกำไว้อีกอันหนึ่งก็ทำท่าหยิบมาจากสองสามต้นลูก
การดำรงชีวิต นะครับ ท่านผู้อำนวยการวีรพจน์โคกเกษมนะครับ ให้เกียรติอย่างสูงในการ มาเป็นประธานเปิดพิธีนะครับการ ดำนานะครับการดำนา นะครับเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีงามนะครับและเป็นประเพณีที่ ประเทศไทยเราได้ กระทำ กันมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ นี่ท่านผู้อำนวยการนะครับได้ ให้เกียรตินะครับ สำหรับการเริ่มต้นปักดำในกิจกรรมการดำนานะครับ ต้องขอบคุณท่าน
มามามาดำนาดำนา
ผู้อำนวยการไว้ณที่นี้
มาได้เลย
นะครับ ท่านผู้ช่วยทิพยาธรศรีแก้วนะครับท่าน
ชาวนาค่ะชาวนาอันนี้
รองผู้อำนวยการเจริญพลเชษฐ์สุขีนะครับตอนนี้ นะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนลูกๆพวกเรานะครับลูกๆของพวกเราครับ ต้องขอบคุณท่านมาณที่นี้เป็นอย่างสูงนะครับ ระวังระวังระวังนักเรียนดำไปเอาปักลงไป เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน นักเรียนตัวแทนในแต่ละระดับชั้นนะครับ ได้มา ร่วมปักดำนะครับ ข้าว ครับ
นู่นข้างหลังนู่นข้างหลังไปเอาไม้คนละกำเร็ว เออ
<laughs> โอ้ยดำนาหรือปลูกมันเนี่ยนะ <laughs> โอ้แต่ก็ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ ฝึกให้นักเรียนได้รู้จักนะครับ สิ่งเหล่านี้
เรา
จางธนาน โอ้โห ได้กินข้าวยังครับ คนทำนาแต่อดข้าวไปถอนกล้ามาเมื่อวัน <laughs> สมควรอยู่ดอก
ชมพูดงามเด่น คงเป็นสัญลักษณ์เหมือนจักรพันธ์ ลอยโลดโชติช่วงดวงตะวัน สายสัมพันธ์เชื่อมโยงกันลูกใจ คติพจน์ของเรานั้นเคยรู้ เพื่อเชิดชูศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ ปัญญาเลิศเพื่อสามัคคีพร้อมวินัย สุภาไทยคือน้ำใจนักกีฬา มาพวกเราชาวสีสุขทั้งหลายเอ๋ยอย่าละเลยร่วมบำเพ็ญเป็นสง่า อำนาจจิตอธิษฐานทุกเวลา จงเป็นตาดวงเด่นอยู่คู่ฟ้าไทย
Wow!